สนับสนุนโดย จี ซี เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
ผมคิดว่ามันก็จะทำก่อให้เกิดเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจใหม่ขยะนะครับเนื่องจากขยะเนี่ยถ้าเรามองเป็นทรัพยากรเนี่ย ขยะเศษอาหารหรือขยะอินทรีย์เนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่ทุกคนเข้าถึงได้หมด พอทุกคนเข้าถึงได้หมดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งที่ขวางกั้นว่าเอ้ยคุณเข้าทำอาชีพนี้ไม่ได้ก็สร้าง การ recycle economy ขึ้นมาสร้าง บี ซี จี ขึ้นมาได้แบบสมบูรณ์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นภาพที่สวยงามและนี่คือสิ่งที่เราพยายามผลักดันอยู่
สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวัลย์สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ กับความสุขง่ายๆของคนไทย วันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียงจะพาไปพบกับคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสุข จากการได้เป็นจุดเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ในการดูแลโลกใบนี้นำศักยภาพที่มีมาเปลี่ยนเป็นการแบ่งปัน แล้วก็พาอีกหลายคนให้เติบโตไปพร้อมกันด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกของทุนนิยม บริโภคนิยม สุขนิยม บางทีเราอาจจะตัดสินใจเฉพาะในเรื่องปัจจุบัน อยากมีความสุขก็เสพ อยากได้ก็ซื้อ มีกำลังก็จ่าย ทำ สร้าง อย่างที่แม้แต่ตัวโอ๊ตเองก็ไม่เคยรู้นะคะว่าในวันหนึ่งๆเนี่ยค่ะ โอ๊ตก่อภาระให้กับโลกใบนี้มากขนาดไหน ไปคุยกับกลุ่ม Food Loss Food Waste ถึงได้กลับมาตระหนักในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะดีมากเลยค่ะถ้าเราจดจำและทำได้เสมอ เท่าที่ได้คุยก็คือ Food Loss Food Waste เกิดขึ้นหลังโควิดระบาด ตอนนั้นหลายๆอย่างจำได้ใช่ไหมคะว่าหยุดกันไปหมดเลย ทุกคนไม่รู้ว่ากำลังเจอกับอะไร การจัดการหลายอย่างก็เพี้ยนไปหมด ปัญหาหนึ่งคือผลผลิตไม่มีที่ระบายค่ะ จุดเริ่มต้นจึงเกิดจากความอยากช่วยเกษตรกร แล้วก็ขยายตัวมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่เบนซ์กันค่ะ พี่เบนซ์เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Food Loss Food Waste แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่นิเทศจุฬากับโอ๊ตด้วยนะคะ
Food Loss เนี่ยครับเกิดเกิดมาจาก กลุ่มกินช่วยเกษตรกรนะครับตอนที่ตลาดปิดใหม่ๆล็อกดาวน์ครั้งแรกนะครับ
อือฮึ
ล็อกดาวน์ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีข้อความส่งมาทางมือถือเยอะมากเลยบอกว่าช่วยเกษตรกรกลุ่มนั้นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้หน่อยเราก็ช่วยช่วยช่วยไปพอช่วยไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากจะ ให้คนอื่นได้มีโอกาสได้ช่วยด้วยนะครับ
อืม
เราก็เลยไปรวบรวมพรรคพวกของเราเข้ามาเราก็ไปดึงเกษตรกรเข้ามานะครับให้เขาซื้อขายกันโดยตรง
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกเสียดายว่าพืชผักผลไม้ที่เขาลงทุน ลงแรงลงเวลาไปเนี่ยครับเพียงเพราะว่าตลาดปิดเนี่ย เเขาถึงจะขายไม่ได้เลย อันนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเรามาขายกันออนไลน์นะครับมาขายกันออนไลน์เนี่ยมันก็น่าจะช่วยเขาได้เยอะแล้วปีแรกเนี่ยครับสองพันยี่สิบเนี่ยเราก็ช่วยเขาได้เยอะจริงๆนะครับเราช่วยเขาเนี่ย ประมาณนะครับประมาณห้าร้อยล้านบาท
โอ้
ครับช่วยช่วยเกษตรกรไปประมาณ ผักผลไม้เนี่ยประมาณ ห้าพัน ตัน
หลายคนคงพอจำกันได้นะคะว่าในตอนนั้นนะพวกเราก็ช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนคนนั้นคนนี้เต็มที่ ธุรกิจ Delivery ก็บูมมากเลยนะคะแต่ว่าพวกเราก็ทำขยะเกิดขึ้นมากเช่นเดียวกันค่ะ
พอเราทำ Food Loss Food Waste ไปเริ่มที่จะมี traction แล้วเนี่ยคนเริ่มที่จะเข้ามาใช้แล้วก็ซื้อขายกันเองแล้วนะครับ เราก็มามองว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยก็ยังทำให้เกิด Food Waste จำนวนมหาศาล Food Waste ก็คือ ขยะที่เราทิ้งไปรับประทานไปแล้วเอาไปทิ้งเนี่ย
ขยะ อ่าฮะ
เวลาไปทิ้งเนี่ยครับมันจะก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาเดียวแต่มันก่อให้เกิดปัญหาเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยพันเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
อือฮึ
พอเรา ไปทิ้งขยะแบบไม่แยกค่ะไม่แยกขยะเปียกออกมาก่อนเนี่ยครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่ามันจะบวกกับขยะรีไซเคิลพอขยะเปียกบวกกับขยะรีไซเคิลแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นขยะทั่วไปแล้วที่ไปที่เดียวของขยะทั่วไปเนี่ยก็คือหลุมฝังกลบแล้วมันก็จะไปปนเปื้อนดิน
อือ
ปนเปื้อนน้ำปนเปื้อนอากาศก่อให้เกิดก๊าซมีเทนหลุมฝังกลบเนี่ยหรือที่เรียกว่าบ่อฝังกลบเนี่ย
อือฮึ
มี ไฟไหม้
อืม
ทุกเดือนอันนี้พอไฟไหม้เสร็จมันก็โลกมันก็ยิ่งร้อนใหญ่ก๊าซมีเทนก็ต้องทำให้โลกร้อนใหญ่ทุกคนก็หาวิธีมารวมกันแต่ปรากฏว่า upcycle หรือจัดการขยะอินทรีย์ได้ดีที่สุด คือการทำปุ๋ยหมักนะครับเราก็ไปหาว่าวิธีการทำปุ๋ยหมักเนี่ยทำยังไงถึงจะเหมาะกับประเทศไทยนะครับปรากฏว่าก็เพื่อนๆก็ช่วยกันเสนอมาว่าใช้หนอนแมลงวันลาย
แนวทางพวกนี้ก็ต้องเกิดจากการรวมกลุ่มกันช่วยกันคิดช่วยกันทำและถ้าอยู่ในแค่แวดวงเดียวกันอาจจะทำไม่ง่ายค่ะแต่อย่างที่โอ๊ตบอกตั้งแต่แรกนะคะว่ามีการใช้ศักยภาพมาแบ่งปันเรื่องเหล่านี้ก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นได้จริงค่ะ
หนอนแมลงวันลายเนี่ยนอกจากจะล่นระยะเวลาในการทำปุ๋ยหมักแล้วนะครับ ยังล่นยังลด ปริมาณก๊าซ กรีนเฮาส์ก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากกว่าการตั้งกองปุ๋ยหมักธรรมดา สี่สิบเจ็ด เท่า
อืม
สี่สิบเจ็ด เท่านะครับไม่ใช่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสี่สิบเจ็ดเท่า
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเราสามารถทำได้คือเราสามารถจัดการขยะเปียกด้วยหนอนแมลงวันลายได้เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะ มี by product ออกมาจำนวนมหาศาลเลยครับหนอนแมลงวันลายเนี่ยเป็นแมลงที่เรียกว่าเป็นแมลง zero waste ก็ได้นะครับเพราะว่า product ของเขาทุกชิ้นเนี่ยที่ก่อมาจากตัวเขาเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้แถมยังลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดอีกก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ย
อืม อืม
Food Loss Food Waste เนี่ยจะใช้หนอนแมลงวันลาย
ตอนที่เราตระหนักว่าชีวิตก่อนโควิดสร้างปัญหาให้กับตัวเราเองแล้วก็โลกไว้มากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงแนวคิดทางพุทธศาสนาเรื่องการไม่สะสม หรือภาษายุคนี้ก็คือมินิมอล เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ทุกคนรู้เลยว่าทุกอย่างที่มีอยู่ไม่สำคัญเลยยกเว้นชีวิตค่ะ โอ๊ตเนี่ยพูดแบบนี้ได้ก็เพราะว่ารู้ซึ้งด้วยตัวเองเหมือนกันว่าไอ้ความสะดวกสบายทรัพย์สินเงินทองหายได้ในพริบตาทีเดียว และมีแค่ปัจจัยสี่จริงๆที่มนุษย์ต้องการ ใช่ไหมคะ แต่ว่า Food Loss Food Waste เขาก็ทำเรื่องนี้ต่อค่ะ ถึงความกลัวตอนโควิดระบาดจะซาไปมากแล้ว
เราเราเรียกว่าเป็นการ recycle nutrient นะครับ recycle สารอาหารนะครับถ้าเรามองดีๆครับสารอาหารในโลกนี้มันก็อยู่ในโลกนี้ถ้ามองกลับจากในในมุมของธรรมชาติในธรรมชาติเนี่ยไม่มีขยะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ธรรมชาติทำทั้งหมดก็คือว่าเปลี่ยนจาก
แบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องวนกลับมาเป็น closed loop circular economy
อือฮึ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 
เราก็เลียนแบบธรรมชาติครับเราก็เอาขยะเศษอาหารเนี่ยขยะอินทรีย์เนี่ยมาผ่านขั้นตอนของเรานะครับโดยโดยอาจจะใช้ชุมชนนะครับช่วยแล้วก็วนกลับมาเป็นผักผลไม้อินทรีย์อีกครั้งหนึ่งอันนี้ครับคือสิ่งที่เราทำครับ
ได้ยินชื่อแมลงวันได้ยินชื่อหนอนเนี่ยอย่าเพิ่งไปรังเกียจนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้เจอแค่แมลงวันลาย คุณจะเจอหนอนด้วยค่ะ ไม่มาตัวสองตัวนะคะ อันนั้นเบบีมาแบบยัวเยี้ยเลยค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าคุณฟังขั้นตอนต่างๆไปจนจบ แม้แต่จะชื่อว่าหนอน คุณก็จะรู้สึกรักพวกมันได้มากขึ้นค่ะ เหมือนที่พี่เบนซ์บอกว่าเราต้องดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนั้นที่เราเริ่มอะ
ครับ
ไปไปยังไงพี่ไปคลำทาง
เอ่อ research อย่างเดียวเลยครับเราเรา
อ๋อ
research เยอะมากนะครับว่าว่าจะใช้วิธีการไหนในการจัดการขยะนี้ดีในที่สุดเราก็กลับมาว่าเอ้ยเราเลียนแบบธรรมชาติดีที่สุดแต่ว่าเราไปเพิ่ม
อืม
กำลังของธรรมชาติคือว่าเราไปช่วยเอ่อธรรมชาติเนี่ย ให้เขาจัดการง่ายขึ้นเราเอาเขามารวมกันนะครับแล้วก็ให้หนอนแมลงวันลายมาเจอนะครับพอพอมาเจอเนี่ยเราก็จะเลี้ยงเขาอย่างเป็นเป็นระบบระเบียบนะครับให้ให้เขาจัดการได้ มีอาหารให้เขาเพียงพอนะครับมีที่พักให้เขาอย่างดีดูแลเขาอย่างดีเพื่อ
เหมือนเป็นพนักงานเรานะ
<laughs> ใช่ถูกต้องครับเป็นพนักงานของเราเนี่ยดูแลอย่างดี
<laughs> บริษัทนี้มีพนักงาน
<laughs> เป็นหนอน
เออเออค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็ ป้องกันเขานะครับ ปกป้องเขาไม่ให้ศัตรูเขาเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปก็คือหน้าที่ของเขาคือกินกินกิน
ค่ะ
แล้วก็กินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ให้ผลผลิตเราออกมาคือให้มูลเรามานะครับเอนไซม์ของเขาเนี่ยที่ตัวเขาเข้าไปคลุกในขยะเศษอาหารเนี่ยก็จะทำให้
อืม อ่าฮะ
ส่วนที่ย่อยไม่ได้เนี่ยครับก็ไปเป็นไปเป็นดินดำไปเป็นปุ๋ยได้
อ๋อ
นะครับแล้วในในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาแม้กระทั่งปลอกเขาปลอกเขาไปเป็นเป็นแมลงแล้วเนี่ยปลอกเขาเนี่ยก็สามารถเอาไปเป็นไคตินเอาไปทำไบโอพลาสติกได้
อือฮึ ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะพอนึกออกนะคะว่าสารต่างๆเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมต้องมีที่ไปของมัน ไม่ใช่ว่ามันจะสลายได้แบบทิพย์ๆแต่คำถามคือว่าสารแต่ละอย่างจะมีปลายทางอยู่ที่ไหนล่ะ เมื่อก่อนเราไม่รู้เราก็คงแค่ใส่ถุงขยะหิ้วให้เทศบาลหรือไปลงที่บ่อขยะ แต่ในวันนี้เรารู้แล้วนะคะ Food Loss Food Waste ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เกิดในภาพใหญ่ได้ และพวกเราก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่เรา ทำอยู่เนี่ยก็คือ community compost คือทุกชุมชนควรจะมีศูนย์ compost ของตัวเอง ที่เนี่ยบ้านน้องสิทธิ์เนี่ย เเขาก็มีปลูกต้นไม้ อีกหน่อยเนี่ยเขาจะเอาผักเอ่อเอาขยะเศษอาหารเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นปุ๋ย มาเปลี่ยนเป็นมาเปลี่ยนเป็นดินดำแล้วเขาสามารถที่จะปลูก ผักผลไม้ของเขาเองได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยปลูกขายเนี่ยครับชุมชนข้างๆก็สามารถมาซื้อได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยเขาควรจะเอาวัตถุดิบมาให้เราด้วย คือถ้าอีกหน่อยสมมุติว่าบ้านโอ๊ตมีขยะวันละ
อือฮึ
หนึ่งกิโล
ค่ะ
หนึ่งกิโลเนี่ยโอ๊ตก็ไม่ต้องทิ้งนะครับโอ๊ตก็เดินมาเลยจากที่บ้าน
ค่ะ
บอกว่าอ้าวสิทธิ์เดี๋ยวพี่เอาขยะมาให้สิทธิ์นะสิทธิ์ก็จะจดไว้ว่าอ้าววันนี้พี่โอ๊ตเอาขยะมาให้หนึ่งกิโล รวมกันแล้วเดือนหนึ่งสมมุติว่าพี่โอ๊ตเอามาขยะมาให้สามสิบโล เปลี่ยนเป็นไข่ได้หนึ่งแผง หรือเปลี่ยนเป็นผักได้กี่กิโลกรัมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสร้างงานให้กับ ทั้งทั้งชุมชนเองแล้วก็สร้างการบริโภคที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย ถ้าเกิดเรามีตรงนี้ supply ของเราตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยขยะเปียกเนี่ยนะมีค่าแล้วนะ คุณอย่าไปทิ้ง คุณมาให้คุณมาให้ community compost ของคุณ แล้วคุณก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นอะไรก็ได้ ผมคิดว่ามันก็จะทำก่อให้เกิดเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจใหม่ แล้วก็ขยะนะครับเนื่องจากขยะเนี่ยถ้าเรามองเป็นทรัพยากรเนี่ย ขยะเศษอาหารหรือขยะอินทรีย์เนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่ทุกคนเข้าถึงได้หมด พอทุกคนเข้าถึงได้หมดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งที่ขวางกั้นว่าเอ้ยคุณเข้าทำคุณเข้าทำอาชีพนี้ไม่ได้ ก็สร้าง การ recycle economy ขึ้นมาสร้าง บี ซี จี ขึ้นมาได้แบบสมบูรณ์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นภาพที่สวยงาม
อือฮึ
และนี่คือสิ่งที่เราพยายามผลักดันอยู่ครับ
ตอนนี้ Food Loss Food Waste รวมกันเป็น เอส อี Social Enterprise แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งโอ๊ตเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าช่วยพัฒนาประเทศได้ เหมือนที่พี่เบนซ์บอกว่าเป็นทางออกหนึ่งของประเทศไทยที่ดีมากๆ เพราะว่ามาช่วยแก้ปัญหาสังคม สิ่งแวดล้อม สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนไปในตัว และบางองค์กรก็สนใจนำโมเดลนี้ไปใช้แล้วด้วย อย่างเช่นที่เกาะสมุยค่ะ สำคัญกว่าก็คือการสนับสนุนให้คนที่ทำโครงการเขาไปต่อได้ ไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเขา เราไม่ถนัดทำส่วนนี้ ก็สนับสนุนให้เขาเป็นด่านหน้าที่เติบโตและแข็งแรงได้นะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่ค่ะ
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันเนี้ยโลกเราจะเป็นยังไง โลกสวยเป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ จี ซี ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติม ใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ติดตามเทคโนโลยีกับเด็กๆกันนะคะ สสส ได้นำโมเดลสื่อสร้างภูมิเกราะป้องกันเด็กเล็ก มีชุดสื่อกิจกรรมของโครงการอารักษ์และโครงการอาสา เหมาะกับเด็กๆอนุบาลและนักเรียนประถมศึกษาตอนต้นค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและสังคมเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ และพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เด็กและเยาวชนเป็นบุคลากรที่ต้องได้รับการดูแล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ชูโมเดลสื่อสร้างภูมิเกราะป้องกันเด็กเล็ก จัดสัมมนาบทสรุปการสร้างภูมิคุ้มกันจากปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่ การพนันและอุบัติเหตุทางถนนสำหรับเด็กวัยอนุบาลและนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้นผ่านชุดสื่อกิจกรรมของโครงการอารักษ์และโครงการอาสา มีการสาธิตฐานกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการสร้างเสริมสุขภาวะ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของโครงการค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพที่สำคัญในกลุ่มเด็กและเยาวชนไทยยังเป็นเรื่องบุหรี่และเหล้าทำลายสุขภาพ ส่งผลกระทบนำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยง อย่างเช่นอุบัติเหตุทางถนนเป็นต้นเด็กเล็กๆก่อนที่จะเป็นวัยรุ่น เป็นวัยที่กำลังพัฒนาทัศนคติความเชื่อและการตัดสินใจค่ะ มีข้อมูลงานวิจัยจากสหรัฐอเมริการะบุว่าเด็กอนุบาลอายุ สามถึงหก ปี สามารถซึมซับทัศนคติความเชื่อ รับรู้เรื่องการสูบบุหรี่และดื่มเหล้าได้จากผู้ใหญ่และสภาพแวดล้อมสังคม โดยเฉพาะเด็กที่มีคนในครอบครัวสูบบุหรี่และดื่มเหล้า เด็กเหล่านี้จะรับรู้ว่าพฤติกรรมสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเป็นสิ่งปกติธรรมดา ถ้าปล่อยให้เด็กๆอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เมื่อเติบโตขึ้นเขาจะกลายเป็นผู้เสพโดยไม่รู้ตัว
อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ย อุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยเป็นสาเหตุลำดับต้นเลยค่ะของการเสียชีวิตของเขา การพนันเนี่ยก็ถูกรุกเร้าจากเรื่องของพนันออนไลน์ สิ่งที่เราจะต้องการให้เยาวชนเนี่ยห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลูกจิตสำนึก อันนี้ก็เป็นแนวคิดของการทำโครงการอาสาและโครงการอารักษ์ แล้วก็เริ่มต้นที่ตั้งแต่เด็กอนุบาล เพื่อก่อนที่เขาจะเริ่มเข้าสู่พฤติกรรมต่างๆที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง เราต้องมีการป้องกัน ทำให้เขามีสติมีวิธีคิดแยกแยะ แล้วก็สามารถผ่านสถานการณ์ไปได้อย่างดี สสสเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องนี้จึงได้ไปชวนให้เกิดการพัฒนาชุดการเรียนรู้เกิดขึ้น มุ่งเน้นให้เด็กเยาวชนสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆในในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นคง แล้วก็ไม่ตกไปอยู่ในสภาวะของความเสี่ยงค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงต่างๆต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาคือทัศนคติและความเชื่อ เกิดจากการซึมซับจากครอบครัว การปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยสร้างเป้าหมายใหม่เป็นกลุ่มเด็กอนุบาลที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเน้นการพัฒนาความเชื่อ ทัศนคติ ลักษณะนิสัย ทักษะ สอนวิธีการจัดการความกลัว ความเครียด ในแนวทางและค่านิยมพึ่งตนเองในการแก้ปัญหา โครงการอารักษ์อาสาเป็นตัวช่วยที่มีแนวคิดพัฒนากิจกรรม ฝึกสติผ่านการเล่น ผสมผสานหลักทักษะพัฒนาสมอง การคิดวิเคราะห์ปัญหา การฝึกเด็กๆ ให้รู้จักคิดตัดสินใจแก้ปัญหา และทดลองใช้ชุดสื่อกิจกรรมกับโรงเรียน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ สร้างการเล่นที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง สร้างแนวคิด Design Thinking ผ่าน ห้า ยุทธศาสตร์คือการสร้างความตระหนักถึงภัยจากเหล้าและบุหรี่ผ่านละคร การวินิจฉัยความเป็นกลุ่มเสี่ยงของเด็กผ่านกิจกรรมร้านค้า การฝึกจัดการความเครียดด้วยปัญญาแทนการพึ่งเหล้าและบุหรี่ การรู้วิธีดูแลสุขภาพจากการล้างมือให้สะอาดและฝึกตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว การเป็นไอดอลเด็กเพื่อเป็นกระบอกเสียงสอนผู้ใหญ่ให้ตระหนักถึงภัยจากเหล้าและบุหรี่ค่ะ กิจกรรมแบ่งเป็นสี่กลุ่มคือกลุ่มสัมผัส ฝึกให้เด็กค้นหาตัวเอง กลุ่มสัมพันธ์ ฝึกให้รับรู้ว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและฝึกตนเองให้อยู่รอดจากความเสี่ยง กลุ่มสัมปชัญญะ ฝึกคิดริเริ่มแก้ปัญหาเข้าใจในความปลอดภัย และกลุ่มสำรวจ ฝึกให้เข้าใจความหมายปัจจัยเสี่ยงในสังคมและหาวิธีแก้ปัญหาให้สอดรับค่านิยมวัฒนธรรมและกติกาของสังคม
ถ้าเป็นโครงการอารักษ์เนี่ยค่ะ เราลงพื้นที่กับโรงเรียน โรงเรียนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ แล้วก็กลุ่มโรงเรียนในบริเวณใกล้เคียงในแต่ละจังหวัดเนี่ย เราลงไปแล้ว ยี่สิบสอง โรง สิ่งที่เราพบ ที่พบชัดเจนเนี่ยค่ะ เด็กเห็นความสำคัญของการใช้อุปกรณ์ปลอดภัยก็คือหมวกกันน็อก แล้วก็เข็มขัดนิรภัย อันนี้เห็นผลชัดเจน เด็กๆจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ เช่นบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาไม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม
ครอบครัวคือหลักสำคัญในการปลูกฝังบ่มเพาะเด็กๆ พ่อแม่เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับบุตรหลาน หากพ่อแม่มีพฤติกรรมเสี่ยง ลูกจะซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึก ชุดสื่อกิจกรรมเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ผู้สนใจสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ดาวน์โหลดชุดกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อารัก แดชโปรเจกต์ ดอท คอม อีกหนึ่งเรื่องค่ะ การแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีการลงพื้นที่ติดตามผลสัมฤทธิ์ ปัจจุบันสถานการณ์การท้องในวัยรุ่นเป็นไปได้ดีขึ้น ไปติดตามรายละเอียดค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครราชสีมาและภาคีเครือข่าย ร่วมกันขับเคลื่อน ท้องไม่พร้อมปัญหาที่แก้ไขได้ ภายใต้ยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดนครราชสีมา จากการทำงานภายใต้การสนับสนุนของสสส ทำให้อัตราการคลอดลดลง แต่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีในจังหวัดนครราชสีมา มีการตั้งครรภ์ซ้ำเพิ่มมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สิบสองจุดแปดเก้า เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ร้อยละ สิบจุดสี่สอง การแก้ปัญหาการทำงานเชิงรุกของสสส กับภาคีเครือข่าย จึงต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป้าหมายคือการลดอัตราการคลอดในวัยรุ่นจาก ยี่สิบห้า คนต่อ หนึ่งพัน ประชากร ให้เหลือ สิบสอง คนต่อ หนึ่งพัน ประชากร
โคราชเป็นจังหวัดที่ทางสสสมุ่งเป้าให้เป็นโมเดล ในการขยายไปจังหวัดอื่นๆ อัตราการคลอดของแม่วัยรุ่นน่ะที่จากปี หกสอง เนี่ยครับ สามสิบ คนใน หนึ่งพัน คน ปี หกสี่ เหลือ ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นจังหวัดที่โคราชเป็นจังหวัดท็อป สิบ มากๆ เมื่อช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาที่มีคุณแม่วัยรุ่นเยอะมาก ซึ่งสะท้อนถึงการทำงานอย่างจริงจัง แล้วก็คิดว่าอย่างบริการเรื่องการคุมกำเนิด บริการการแจกสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดึงดูดใจให้น้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยสนับสนุนให้เยาวชนมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย เราพูดถึงทัศนคติเชิงบวกมากๆ ในเชิงพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ที่ยังไม่พร้อมโดยเฉพาะในในในเยาวชน
ตัวอย่างการแก้ปัญหาที่ชัดเจนคือกลุ่มสองข้างทางรถไฟ ชุมชนเล็กๆมีอาชีพเก็บของเก่าขายและรับจ้างทั่วไป ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เด็กๆในชุมชนจึงต้องหยุดเรียนเพราะไม่มีเงิน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จึงทำให้สสส จัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนในชุมชนได้มีส่วนร่วมเรียนรู้ในเรื่องนี้ ทั้งเรื่องเพศศึกษาวิธีคุมกำเนิด การจัดกิจกรรมป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกลวง และการถูกคุกคามทางเพศจากสื่อพัฒนาช่องทางขอคำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชัน จัดกิจกรรมค่ายจำลองสถานการณ์การแก้ปัญหา ขณะที่ถูกคุกคามทางเพศ เพื่อสอนทักษะการป้องกันตัวให้เกิดทักษะ และป้องกันตัวเองจากสถานการณ์ต่างๆได้
สภาพของชุมชน เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะในสังคมเรา โดยกลุ่มโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆเนี่ยค่ะก็จะมีเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือกันหลายคนนะคะ ออกจากเรียนกลางคันบ้างมีความเสี่ยงกับการที่จะตกไปเป็น เหยื่อของอาชญากรรมแก๊งค้ามนุษย์ ก็คือเด็กๆยังไม่มีความรู้ในเรื่องของสุขภาวะทางเพศนะคะ เราก็เลยหาวิธีการแก้ปัญหาในชุมชนก็ปรึกษากันก็เลยได้รับทุน จากสสสนะคะมาทำโครงการร้อยฝันสู่เด็กไทยคืนกำไรต้นทุนชีวิตก็จะได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้ได้เกิดทักษะจะมีสถานการณ์จำลอง ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเด็กจะแก้ปัญหายังไงจะใช้ทักษะ อะไรในการปฏิเสธ ในในการที่ถูกคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมของเด็กก็ก็ปรับไปในทางที่ดีขึ้นคือทำงานตรงนี้มาสิบหกปีแล้วนะคะส่วนของเด็กเนี่ยเราก็พยายามหล่อหลอมแล้วก็หยิบยื่นโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆให้กับเขา
ผลจากการทำงานทำให้สถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นดีขึ้นตามลำดับ อัตราการคลอดลดลง คุณแม่วัยใสมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีความรู้ความเข้าใจในสุขภาวะทางเพศ และมีการป้องกันที่ดีขึ้น หนึ่งในคุณแม่วัยใสเล่าให้ฟังว่าตั้งท้องแบบไม่ตั้งใจ ทั้งที่มีการป้องกัน ปัญหาที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู ทำให้เธอต้องเลือกป้องกันด้วยการฝังยาคุมกำเนิด และตั้งใจว่าจะมีน้องคนต่อไปเมื่อพร้อมเป้าหมายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนอกจากตัวเลขลดลงแล้ว ยังมุ่งสร้างทัศนคติเชิงบวกเรื่องเพศ เพื่อลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และเพิ่มการเข้าถึงบริการอนามัยเจริญพันธุ์ที่ปลอดภัยทั้งเรื่องการคุมกำเนิดการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้จังหวัดนครราชสีมายังเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ จังหวัดต้นแบบที่สสสให้ความสำคัญเพื่อเป็นโมเดลขยายยังพื้นที่อื่นๆด้วย ปัจจุบันสถานการณ์การตั้งท้องในวัยรุ่นจังหวัดนครราชสีมาดีขึ้นตามลำดับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการคลอดในวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คนต่อพันประชากร ลดลงจาก หนึ่งจุดหนึ่งหก คนต่อพันประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอดคล้องกับกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ที่มีอัตราการคลอดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก คนต่อ หนึ่งพัน ประชากร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวน สามสิบจุดแปด คนต่อ หนึ่งพัน ประชากร หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า บ่ายสามโมงครึ่ง ทางช่องห้ากดเลขห้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ